โรคโควิด สิบเก้า เป็นเชื้อไวรัสอุบัติใหม่ที่พบครั้งแรกในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จุดเริ่มต้นของการระบาดอยู่ที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน และมาถึงไทยในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เชื้อไวรัสได้แพร่กระจายจากคนสู่คน และเริ่มลุกลามเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วในหลายครั้ง ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่า โครงสร้างเศรษฐกิจของไทยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ พึ่งพาภาคบริการ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจีน อีกทั้งยังพึ่งพาการส่งออกในระดับสูง โดยกว่าครึ่งส่งออกสินค้าไปยังตลาดอาเซียน อเมริกา และจีน ส่งผลให้เมื่อไทยต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า และการปิดประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของหลายประเทศทั่วโลก ทำให้ภาคการส่งออกและภาคบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของไทยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางการจีนประกาศปิดเมืองต่างๆเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้บางกลุ่มธุรกิจของไทยที่พึ่งพานักท่องเที่ยวจากจีน เช่นธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร รถทัวร์ ได้รับผลกระทบก่อนภาคธุรกิจอื่น จากการหายไปของนักท่องเที่ยวจีนแบบฉับพลัน จาก สิบเอ็ด ล้านคนต่อปี เหลือ ศูนย์ คน ส่งผลให้รายได้จากการท่องเที่ยวหายไปถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภาคการท่องเที่ยว เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไทยพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรก เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต่อมาก็พบการระบาดในลักษณะคลัสเตอร์ จากการรวมกลุ่มกิจกรรมที่สนามมวยและสถานบันเทิง ส่งผลให้เชื้อไวรัสเริ่มแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น ทางการไทยจึงจำเป็นต้องใช้มาตรการควบคุมอย่างเข้มงวด โดยการปิดประเทศ เพื่อให้ระบบสาธารณสุขของไทยสามารถรองรับผู้ติดเชื้อในเวลานั้นได้ แม้จะต้องแลกกับการสูญเสียรายได้มหาศาลก็ตาม นอกจากนี้ยังมีการประกาศล็อกดาวน์เพื่อจำกัดการเดินทางข้ามจังหวัด โดยเฉพาะในโซนพื้นที่เสี่ยงที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก รวมถึงการขอความร่วมมืองดทำกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่ม การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อและการแพร่ระบาด ไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing การสวมใส่หน้ากากอนามัยแทบตลอดเวลา และการล้างมือบ่อยๆ และเมื่อภาครัฐมีมาตรการเคอร์ฟิวจำกัดช่วงเวลาเดินทางออกนอกเคหสถาน รวมถึงรณรงค์ให้ประชาชน อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ย่อมกระทบต่อกิจกรรมการใช้ชีวิตของประชาชนด้านการกินอยู่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ครัวเรือนบางส่วนที่ทำงานในภาคบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ต้องตกงานเป็นจำนวนมาก ทำให้ขาดรายได้และสภาพคล่อง จึงจำเป็นต้องลดการบริโภคลง ขณะที่บางส่วนที่แม้จะไม่ได้รับผลกระทบด้านรายได้มากนัก แต่ความเชื่อมั่นก็ลดลง จึงชะลอการใช้จ่ายเพื่อรอดูสถานการณ์ นอกจากนี้ ห้างสรรพสินค้าและร้านค้ายังเปิดได้ในช่วงเวลาที่จำกัด และขายได้เฉพาะสินค้าที่จำเป็น แม้แต่เซเว่นอีเลฟเว่นที่เคยเปิดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ไม่สามารถเปิดได้เหมือนแต่ก่อน ทำให้ครัวเรือนส่วนใหญ่ใช้จ่ายน้อยลงในแทบทุกประเภทสินค้า เว้นก็แต่สินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพและป้องกันโรค เช่น อาหาร หน้ากากอนามัย และแอลกอฮอล์ ซึ่งในช่วงแรกที่สินค้ามีไม่เพียงพอต่อความต้องการ ก็ทำให้สินค้ากลุ่มนี้มีราคาแพงขึ้นหลายเท่าตัว นอกจากนี้ รูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันก็ได้รับผลกระทบไปด้วย ร้านอาหารไม่เปิดให้นั่งทานภายในร้าน อยากซื้ออาหารกลับบ้าน แต่ก็ทำไม่ได้ ทำได้แต่กดแอปพลิเคชันเรียกไรเดอร์จากหน้าร้าน หรือกลับไปเรียกที่บ้าน อีกทั้งยังไม่สามารถเดินทางไปซื้อสินค้าที่แหล่งช้อปปิ้งได้ ทำให้ผู้คนเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภค หันมาใช้จ่ายผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน e-marketplace เพิ่มขึ้น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และ Food Delivery เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงการทำธุรกรรมแบบ Touchless Payment ก็มียอดการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย นอกจากด้านการบริโภคและการใช้จ่าย ภาคการขนส่งก็ได้รับผลกระทบ ภาครัฐมีมาตรการจำกัดการเดินทาง ทำให้จำนวนผู้โดยสารรถสาธารณะมีจำนวนลดลง ผู้ที่จำเป็นต้องเดินทางก็หันมาใช้รถส่วนตัว เนื่องจากกังวลว่าจะติดเชื้อโควิด ขณะที่การขนส่งสินค้าข้ามจังหวัดก็ต้องมีเอกสารรับรองว่ามีความจำเป็นในการเดินทาง ปริมาณการเดินทางที่น้อยลงนี้เอง ทำให้ความต้องการในการใช้น้ำมันลดลงตามไปด้วย ราคาน้ำมันดีเซลจึงปรับตัวอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทต่อลิตร จาก ยี่สิบห้า บาทต่อลิตรเมื่อช่วงก่อนโควิด รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวและการเดินทางต่างๆ เช่น ค่าโรงแรม ค่าตั๋วรถบัส ค่าตั๋วเครื่องบิน ที่ราคาถูกลงมาก เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวในประเทศ เพื่อทดแทนรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ยังไม่กลับมา นอกจากภาคบริการ ภาคส่วนอื่นๆ โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรม ที่ได้รับผลกระทบซ้ำเติมจากการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก จากการที่โรงงานผลิตทั่วโลกจำเป็นต้องปิดชั่วคราว เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ภาคการผลิตของไทยไม่สามารถนำเข้าวัตถุดิบต่างๆ เพื่อมาผลิตสินค้าได้ เช่น อุตสาหกรรมรถยนต์ที่ผลิตรถยนต์ได้ช้าลง รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ไฟว์ และ Nintendo Switch ที่มีของไม่เพียงพอต่อความต้องการ ภาคธุรกิจโดยรวมมีรายได้ลดลง ส่งผลให้ความสามารถในการชำระหนี้ลดลงตามไปด้วย บางรายอาจขาดสภาพคล่องจนต้องปิดกิจการ โดยเฉพาะกิจการขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีสายป่านสั้น ในช่วงโควิด สิบเก้า เราจึงเห็นอัตราการว่างงานโดยรวมเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว รวมทั้งจำนวนชั่วโมงการทำงานก็ลดลงเช่นกัน แรงงานดังกล่าวเมื่อต้องตกงาน บางส่วนจึงย้ายกลับไปยังบ้านเกิดในต่างจังหวัด ขณะที่อีกส่วนผันตัวไปประกอบอาชีพอื่น เช่น เปลี่ยนอาชีพมาเป็นไรเดอร์ส่งอาหารและสินค้า แม้แต่ร้านค้าที่เคยขายเฉพาะหน้าร้านเพียงอย่างเดียว ก็ผันตัวมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มากขึ้น ขณะที่แรงงานบางส่วนที่มีรายได้จากงานประจำที่มั่นคง ก็ได้รับผลกระทบจากการปรับรูปแบบการทำงาน เนื่องจากองค์กรส่วนใหญ่หันไปใช้ระบบการทำงานจากบ้านผ่านระบบออนไลน์ ทดแทนการเข้าออฟฟิศ ส่งผลให้เราเห็นการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อรองรับการทำงานทางไกลมากขึ้น เช่น การประชุมออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom ที่ทำให้บริษัท Zoom Video Communications มีรายได้เพิ่มขึ้นมากถึง แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สามร้อยยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้สำหรับแรงงานที่มีลูกก็ต้องเฝ้าลูกเรียนออนไลน์ไปด้วย ส่งผลให้คนมีเวลายืดหยุ่นสำหรับการทำกิจกรรมยามว่าง เช่น ดูหนังและซีรีส์ผ่านสตรีมมิ่งแพลตฟอร์ม ทำให้เราเห็นจำนวนผู้ใช้สตรีมมิ่งเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งความสนใจในการตกแต่งที่อยู่อาศัย และความต้องการซื้ออุปกรณ์ไอทีเพื่อใช้ในการทำงานและการเรียนที่บ้านก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ประเด็นที่น่าเป็นห่วงสำหรับแรงงานใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดแรงงานในช่วงปีที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คือแรงงานกลุ่มนี้น่าจะหางานทำได้ยาก และยิ่งเวลาผ่านไป ความรู้และทักษะที่แรงงานเหล่านี้เรียนจบมาก็อาจล้าสมัย และไม่เป็นที่ต้องการในตลาดแรงงาน ซึ่งเสี่ยงต่อการตกงานถาวร ผลกระทบที่เกิดจากโควิด สิบเก้า ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ส่งผลกระทบทั้งเชิงบวกและเชิงลบต่อภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจ โดยสรุปได้ดังนี้ ผลกระทบเชิงบวก สำหรับภาคครัวเรือนคือการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันมากขึ้น และในภาคธุรกิจ เกิดการปรับตัวและเกิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ สำหรับผลกระทบเชิงลบของภาคครัวเรือน ความสามารถของภาคครัวเรือนในการจับจ่ายใช้สอยและชำระหนี้ลดลง รวมถึงข้อจำกัดด้านการเดินทาง ประกอบกับแรงงานบางส่วนไม่สามารถ reskill หรือ upskill ได้ และในภาคธุรกิจอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาสภาพคล่องที่ลดลง ต้นทุนที่เพิ่มขึ้น และภาวะ supply chain disruption